ถ้าเรารอดได้อะพี่พรพูดตลอดนะหนึ่งคนผ่านล้านคนเปลี่ยนพี่พรพูดตลอดเลยคำเนี้ยถ้าผู้หญิงคนนี้ผ่านได้เปลี่ยนชีวิตได้อะพี่พรก็ทำให้คนอื่นเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกัน ค่ะสวัสดีค่ะชนิตาแดงวิชัยนะคะ พี่พรเป็นเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ชานพเก้า ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ค่ะ ชานพเก้าก็คือชาที่มีสมุนไพรทั้งหมดเก้าชนิดไม่ใช่ชาแท้ๆไม่ใช่ชาที่มีคาเฟอีนชาสมุนไพรนพเก้าก็คือเป็นสมุนไพรก็เลยให้เรียกว่าชานพเก้า ก็ที่ชื่อนพเก้าเนี่ยเพราะว่าพี่พรมองว่า ชาเก้าชนิด เขามีคุณสมบัติมีจุดเด่นของแต่ละตัวค่ะเก้าตัวเนาะเก้าตัวเนี่ยก็เหมือนพลอยใช่ไหมคะพลอยเก้าอย่างเนาะก็จะมี จุดเด่นใช่ไหมคะจะมีจุดเด่นของแต่ละสีพี่พรก็เลยมองว่าสมุนไพรเก้าชนิดก็มีจุดเด่น ของเขาอะค่ะแต่ละอย่างซึ่งต่างกันเพราะฉะนั้นพี่พรก็เลยเรียกเขาว่านพเก้า เดิมทีเดี๋ยวพี่ขอเล่าประวัตินิดนึงนะคะความเป็นมาของชานพเก้าจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นชานพเก้ากล่องหนึ่งนะคะโอ้ผ่านความยากมาเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆพี่พรป่วยหนักมากนะคะป่วยหนักจนถึงขั้นแทบไม่มีชีวิตรอดนะคะคุณหมอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแต่สุดท้ายพอรอดมานะคะพอรอดออกมาแล้วเนี่ย ร่างกายก็ไม่ปกติพี่พรผ่าตัดหัวใจนะคะเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจแล้วก็ พี่พรเป็นลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นน้ำท่วมปอดหัวใจโตแล้วก็แถมมีเนื้องอกอะค่ะในร่างกายเก้าก้อน พอผ่าตัดออกมาแล้วอะร่างกายไม่สมบูรณ์ เลือดไม่ดีแล้วก็ป่วยบ่อยมากนะคะแล้วก็ร่างกายก็ซูบผอมดำ จนสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณหมอก็ให้พี่พรอะต้องไปผ่าตัดรอบสอง ทีนี้ก็คือจุดเปลี่ยนนะคะ คุณหมอส่งตัวไปผ่าอีกรอบนึงแต่ผ่าไม่ได้แล้วผ่าไม่ได้เลยเนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมแล้วก็ร่างกายอ่ะไม่สามารถเอาของเทียมเข้าไปได้อีก ตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่พรก็ตัดสินใจเลยนะคะว่า จะไม่หาหมอละ จะไม่เข้าโรงพยาบาลละ จะไม่พึ่งยาเคมีละ นี่เป็นจุดเปลี่ยนในวันนั้นทำให้พี่พรมองว่า พี่มันจะหาอะไรมามาช่วยชีวิตตัวเองได้อะค่ะถ้าเราไม่ไม่ไม่พึ่งโรงพยาบาลไม่พึ่งคุณหมอไม่พึ่งยา พี่พรมองว่า น่าจะมีสุดท้ายพี่พรก็มาศึกษานะคะพี่พรก็มาเจอสมุนไพรนะคะที่มาช่วยตอบโจทย์แล้วก็ก็ศึกษาศึกษาอย่างจริงจังเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นนะคะจนมารู้ว่าสมุนไพรแต่ละตัวเขามีคุณสมบัติเขามีจุดเด่นซึ่งเลิศมาก ศึกษาไปว่าเอ๊ะในเมื่อร่างกายเราเป็นหลายโรคขนาดนี้แสดงว่าสมุนไพรอ่ะจะต้องมาตอบโจทย์ในแต่ละโรคของเราอย่างเงี้ยค่ะพี่พรก็ศึกษาไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวสุดท้ายแล้วพี่พรก็ไปซื้อแล้วเอามาต้มก็คือเป็นสมุนไพรบ้านๆนะคะพวกกระเจี๊ยบ อ่าดอกคำฝอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกมะตูมเก๊กฮวยใบเตยคือทุกอย่างเป็นเป็นสมุนไพรที่แบบหาง่ายมาก พี่พรเอามาต้มซื้อมาแล้วมาต้มที่มันยุ่งยาก เราเป็นเก้าโรคเราต้องกินสมุนไพรเก้าชนิดจากการที่เราต้องต้มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันนะคะเราก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นเราก็ต้มแค่สมุนไพรอะค่ะก็หมดวันแล้วอย่างเงี้ย พี่พรก็เลยมองว่า เราจะต้องทำตรงนี้ค่ะ ให้มันง่ายไม่ใช่ว่าต้มต้มต้มพี่พรก็เลยคิดคิดคิดค้นนะคะวิธีทำยังไงให้มันง่ายพี่พรก็เลยเอาสมุนไพรทุกอย่างอะค่ะ เอามาบดละเอียด แล้วใส่กัน แล้วก็เอาไปทำเป็นชาอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆก็ไม่ได้ง่ายเพราะสมุนไพรเก้าชนิดมันไม่ได้เอามาลงตัวกันหรือมาแมทช์กันแล้วมันสามารถทานได้ทุกคนหรือว่าทุกโรคใช่ไหมคะพี่พรก็เอาตรงนี้ค่ะไปปรึกษาคุณหมอเพราะอยากให้ คนทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่จนถึงวัย สูงอายุอะนะคะผู้สูงอายุสุดท้ายแล้วพี่พรก็ทำได้พี่พรก็สามารถเอาสมุนไพรเก้าชนิดอะค่ะมารวมกันอยู่ในหนึ่งซองชา